สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอระบบจองทริปเที่ยวประเทศไทย ที่มาความสำคัญนะคะ ถึงแม้การท่องเที่ยวจะสำคัญ แต่ว่าผู้ประกอบการก็ยังมีปัญหาในการจัดการการจองทริปและที่พักทำให้ไม่ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่ต้องการความยืดหยุ่น โครงการนี้จึงพัฒนาระบบจองโดยนำแนวคิด OOP มาใช้ ขอบเขตของระบบครอบคลุมอยู่ด้วย 3 ส่วนหลักๆ คือ ในส่วนแรกคือการให้บริการมีอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบ คือ 1 แพ็กเกจกิจกรรมรายวัน 2 ทริปทัวร์แบบค้างคืน ส่วนที่ 2 ระบบรองรับผู้ใช้งาน 2 ประเภท คือผู้ดูแลระบบและลูกค้า ส่วนที่ 3 คือระบบสามารถจัดการข้อมูลที่พัก ป้องกันการจองซ้ำซ้อน และคำนวณราคาสุทธิแบบอัตโนมัติค่ะ เมนูหลักของระบบผู้ใช้งานประกอบด้วย 1 ระบบสมาชิกและระบบล็อกอิน 2 เมนูการจองแพ็กเกจกิจกรรม 3 เมนูการจองโรงแรม 4 เมนูการจองทริปทัวร์ 5 เมนูประวัติการจอง 6 ระบบคำนวณราคาการจอง ในส่วนของเมนูหลักแอดมินนะคะประกอบด้วย 1 ระบบสมาชิกและระบบล็อกอิน 2 เมนูแดชบอร์ดสรุปการจองของแพ็กเกจและทริปทัวร์ 3 ระบบการจัดการแพ็กเกจกิจกรรม 4 ระบบการจัดการทริปทัวร์ 5 ระบบการจัดการโรงแรม 6 ระบบการจัดการการจอง 7 ระบบการจัดการประเภทผู้ใช้
ระบบของเราจะประกอบด้วย 2 โมดูลหลักก็คือลูกค้าและแอดมินนะคะ ซึ่งแต่ละโมดูลมีจำนวนคลาสและ method ตามความซับซ้อนของการทำงานดังนี้ค่ะ คลาสทั้งหมดจะมี 34 คลาสค่ะ เป็นลูกค้า 23 คลาสและแอดมิน 11 คลาสค่ะ method ทั้งหมดมี 213 method ค่ะ เป็นลูกค้า 35 method แอดมิน 78 method ค่ะ ทาง customer ก็จะมีดังนี้ค่ะ และแอดมินมีดังนี้ค่ะ Polymorphism นะคะ Method overriding ในกลุ่ม discount มีการ override method apply discount เพื่อคำนวณส่วนลดเฉพาะของกลุ่มค่ะ Interface abstract binding นะคะ ใน class promotion manager มีการวนลูปเรียก discount apply discount นะคะ โดยที่ตัวแปร discount สามารถเป็น object ของคลาสลูกใดก็ได้ค่ะ
แนวคิด inheritance นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบ is a relation นะคะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์แบบคลาสแม่คลาสลูกค่ะ ในตัวอย่างนะคะจะเป็น trip base page นะคะ ซึ่งเป็นคลาสแม่แล้วก็ trip page เป็นคลาสลูกค่ะ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งจะเป็น discount นะคะ ซึ่งเป็นคลาสแม่แล้วก็ group discount ซึ่งเป็นคลาสลูกนะคะ ในที่นี้นะคะคลาสลูกจะสามารถใช้ method ของคลาสแม่ได้ค่ะ
ระบบนี้เราใช้แนวคิด composition หรือ has a relationship เพราะ class trip service มีรายการของ package travel อยู่ภายใน ถ้าไม่มี package travel ระบบก็จะไม่สามารถทำงานได้ แสดงว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นส่วนประกอบของคลาสไม่ได้แยกขาดออกจากกัน เช่นเดียวกับ class booking ไม่ได้เป็นแพ็กเกจแต่มีข้อมูลหลายอย่างมาประกอบรวมกันเพื่อสร้างข้อมูลการจองที่สมบูรณ์แบบ abstraction ในส่วนของ abstraction class trip service จะซ่อนรายละเอียดการทำงานที่ซับซ้อนเอาไว้ เช่นการโหลดข้อมูลจากไฟล์หรือชื่อไฟล์ที่ใช้ ข้อมูลเหล่านี้จะถูกกำหนดเป็น private ช่วยให้คนใช้งานง่ายปลอดภัยและแก้ไขได้สะดวกในอนาคตในส่วนของระบบ search เราออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้สามารถค้นหาข้อมูลได้ง่าย ผู้ใช้แค่กรอก keyword ที่ต้องการระบบจะทำการกรองข้อมูลให้ในทันที โดยใน class trip service จะมี method search by keyword ทำหน้าที่วนตรวจสอบชื่อทริปหรือสถานที่ว่ามีคำที่ตรงกับที่ผู้ใช้ค้นหาหรือไม่ Sort ใช้สำหรับการจัดลำดับข้อมูลตามเงื่อนไขที่ต้องการ มักจะเป็นราคา class trip service มี method หลัก 2 ตัวคือ sort by price ASC sort by price DESC
แนวคิดฟิลเตอร์คือแนวคิดคัดกรองข้อมูลเลือกเอาเฉพาะข้อมูลที่เราต้องการ แล้วตัดข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องออกค่ะ ก็คลาสที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะมี class history page แล้วก็ class manage booking page ค่ะ แนวคิดไฟล์ IO นะคะคือการบันทึกและโหลดข้อมูลค่ะ มันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิด search และ sort ทำงานได้ตรงกับข้อมูลจริงค่ะคลาสที่เกี่ยวข้องก็จะมี class user แล้วก็ class user type manager ค่ะ แนวคิด statistic นะคะก็คือเป็นสถิติสำหรับแอดมินค่ะ เช่น class trip service ค่ะมี method get daily summary ค่ะ ซึ่งทำหน้าที่คำนวณรายได้รวมและนับจำนวนรายได้ในการจองในแต่ละวันมานะคะจะเป็นแนวคิด exception handling ค่ะ คือการจัดการกับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างทำงานของโปรแกรมค่ะ
ตัวอย่างการใช้ exception handling นะคะ ก็คือคลาสของ Trip Service ค่ะ คือ method get booking count by keyword ค่ะ แนวคิดถัดมานะคะก็คือ encapsulation ค่ะ หรือภาพการปกปิดข้อมูลค่ะ เป็นการซ่อนรายละเอียดภายในของข้อมูลและเปิดให้เข้าถึงข้อมูลผ่าน method ที่กำหนดไว้ให้เท่านั้นค่ะ ก็คือมีเป็น private field access control หรือว่า getter setter ค่ะ protected access ค่ะ ก็จะมีในคลาสของ activity detail class admin add edit dialog ค่ะ แนวคิดถัดมานะคะก็คือ aggregation ค่ะ หรือว่าความสัมพันธ์แบบ has a relationship ค่ะ ตัวอย่างจากโค้ดนะคะก็คือ booking มีการอ้างถึง JFrame Trip parent booking ใช้งาน Trip parent แต่ Trip parent ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ booking ตัวอย่างถัดมานะคะก็คือ Travel Page นะคะมีการอ้างถึง Trip Service Travel Page นะคะใช้งาน Trip Service แต่ Trip Service ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Travel Page ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะก็คือ Admin at Edit Dialog ค่ะมีการอ้างถึง Trip Service และ JFrame Parent Frame ค่ะ Admin at Edit Dialog นะคะใช้งานวัตถุนี้แต่ว่า Trip Service และ JFrame ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Admin at Edit Dialog ค่ะ
แนวคิด association นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แสดงว่า object ของคลาสหนึ่งเกี่ยวข้องหรืออ้างอิงไปยังอีกคลาสหนึ่งไม่กำหนดความเป็นเจ้าของหรืออายุการใช้งานของ object ค่ะดังรูปตัวอย่างนะคะคลาสหนึ่งที่มีตัวแปรอ้างอิงไปยัง user type นะคะ โดยใช้ list user type เพื่อเก็บหลาย object เป็นเพียงการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะคะ และ user type สามารถถูกสร้างจากที่อื่นและถูกส่งเข้ามาใช้งานค่ะ และในอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะคือ manage hotel page นะคะ โดยอ้างอิงไปยัง hotel model ค่ะ ใช้ list hotel model แสดงความสัมพันธ์แบบ one to many ไม่ได้สร้างหรือทำลายนะคะ hotel model โดยตรงค่ะ เป็นเพียงการเชื่อมโยงเพื่อใช้งานข้อมูลค่ะ แนวคิด separation of concern นะคะ คือการแยกหน้าที่ของโค้ดออกจากกันอย่างชัดเจน เช่น แยกส่วนแสดงผล UI นะคะ ออกจากส่วนคำนวณหรือการจัดการข้อมูลคือ logic หรือ data นะคะ โดยในตัวอย่างนะคะจะเป็น Trip Service ไฟล์จะทำหน้าที่จัดการ business logic และ data access ทั้งหมดนะคะ เช่นโหลดไฟล์บันทึกไฟล์ค่ะ ส่วน Trip Page หรือว่า Travel Page นะคะสองไฟล์นี้ทำหน้าที่เป็น UI นะคะ รับผิดชอบเรื่องการวาดปุ่มวาดการ์ดค่ะ และรับอีเวนต์จากผู้ใช้นะคะ แต่เมื่อต้องดึงข้อมูลนะคะ ก็จะเรียกใช้ Trip Service โดยใช้ method get all package หรือ search by keyword แทนที่จะเขียนโค้ดค้นหาเองในหน้า UI ค่ะและในตัวอย่างถัดมานะคะจะมาจาก class admin page นะคะ ซึ่งเป็นการ create sidebar และ create dashboard content เพื่อให้โค้ดจัดการ UI เป็นระเบียบและไม่ปนกันค่ะ แล้วก็แยก logic การวาดกราฟไว้ใน method เฉพาะทางเพื่อไม่ให้โค้ดการวาดหน้าจอไปปนกับโค้ดการจัดการเหตุการณ์ค่ะ
ตัวอย่างการจองแพ็กเกจผ่านระบบจองทริปเที่ยวนะคะ ตัวแพ็กเกจสามารถจองโรงแรมเพิ่มเติมได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เลือกวิธีการชำระเงินค่ะ ในส่วนของทัวร์ท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีโรงแรมมาในตัวให้ค่ะ แล้วก็ชำระเงินเหมือนเดิมเลยค่ะ ประวัติการจองสามารถ sort by ตามวันที่ได้ค่ะ แล้วก็กดยกเลิกการจองได้ แล้วก็สามารถค้นหาได้ค่ะ ทัวร์ท่องเที่ยวสามารถค้นหาและ sort by ตามราคาได้ค่ะ แพ็กเกจกิจกรรมก็สามารถค้นหาแล้วก็ sort by ตามราคามากไปน้อยได้เหมือนกันค่ะ ส่วนของแอดมินนะคะหน้าปฏิทินก็สามารถดูรายการจองได้ค่ะ แพ็กเกจกิจกรรมสามารถแก้ไข แล้วก็เพิ่มข้อมูลแพ็กเกจกิจกรรมได้ค่ะ ทัวร์ท่องเที่ยวนะคะก็สามารถแก้ไขแล้วก็เพิ่มลบได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของโรงแรมนะคะ ก็สามารถแก้ไขเพิ่มลบได้เช่นกันค่ะ จัดการการจองสามารถยืนยันสำเร็จสำหรับรายการที่สำเร็จได้ค่ะ และกดอนุมัติยกเลิกได้ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นฟิลเตอร์แพ็กเกจกับทัวร์นะคะ ในส่วนถัดไปเป็นจัดการประเภทผู้ใช้นะคะ สามารถแก้ไขราคาได้ค่ะ แล้วก็สามารถออกจากระบบได้ค่ะ